ของนี่งนี่ขอน่เกิไแล้วมีอะไรมาเหมือนกันครับโดมากใจใจจริงอ่ะ้เขมเป็นคนโสดท่างหนไหมแหม่พูดอะไดอะไไม่พวดจริง้เออไม่พูไม่พูดไม่พูดไม่พูดผมไม่ไม่มี เาไม่ยอะไรเลยาม่ยเอาเป็นันไรงนอะไรออะไรอไอะไรรนไม่มีนะมันมีนะมันเปนเล่าอ้ดูสิว่าแต่บามคนอยู่มันกเป็นาเป็นเอนอะไรกันเนี่ นี่ครับทุกคนอะไรไม่หรอก่วาเราเรื่องเรื่องน้องใ็กๆนี่แหละเขาบอกว่าแบบเป็นผมมมากาก็มีสนมันยอะไรเงี้ยเป็นหัวโอ้ามีไปนรับไปรับตกเาตนขติดหนังก้นๆนใจเลยนะไม่ได้เอา้เราก็เเหมือนผิตกับเพือนที่ไทยไม่มีไม่มเหม่ไมเหมือนันก็าเดีกเขาแร้นี้เขาแวมาเลยี่้ออีเวนต์ไม่ต้อไม่ต้ ไม่นะลู่ได้หวามากนะคบวแน่ครันี่ยเปมากหวได้แล้วมาที่เซเซสเตสนไม่ต่ใชส่คับสุดเดน i